รักกันยังไม่ทันถึงปี แล้วพี่ก็ลืมไปเลยคำสัญญาที่เคยเอ่ยว่าจะมาขอ คอยคอยคอยน้องใจลอยรอแล้วก็รอ จนข้าวรุ่งชูช่อ จนน้ำละแห้งคอพอรุ่งยังให้คอยคอยพี่กลับมาเพียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอยใครเขาเก็บตัวไว้ รู้ไหมน้องเอียงแก้มคอย สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มา น้องถ้าจะไม่รอคอยคนหัวใจเลื่อนลอยคอยคอยดังคนโง่เขลา ใคร ใครขอเท่าไรตัวน้องจะเอาเพียงมีโตเก่าๆเงินร้อยเดียวก็เอาไม่ตกต่ำให้พี่รอคอย คอยพี่มาเพียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอยมาถึงให้เหงาใจ แล้วใครจะเอียงแก้มคอย สิ้นปีถ้าไม่มีพี่มาน้องถ้าจะไม่รอคอยคนหัวใจเลื่อนลอยคอยคอยดังคนโง่เขลา ใคร ใครขอเท่าไรตัวน้องจะเอา เพียงมีโตเก่าๆเงินร้อยเดียวก็เอาไม่ตกต่ำให้พี่รอคอย คอยพี่กลับมาเพียงน้องจึงได้เอียงแก้มคอยมาถึงให้เหงาใจ แล้วใครจะเอียงแก้มคอย ขอบคุณค่ะมาฟังกันต่อเลยค่ะ
มาฟังบทเพลงใต้ๆกันบ้างนะครับ ปรบมืออีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ แดงแชมแดงแชมน้องสวยเริ่มแก้มแดงแชมที่ข้อแยมชมฟรีสักทีแต่สาวน้อย คนงามเอ๋ย สาวผู้ออกจองจองต้องตุ้มช่างตุ้มแต่งบานแมงหลอกจีใสงามใช่ไล่แรงนะน้องคนสวยเอ๋ย สาวเอ๋ยแลมังตะข้าน้องข้าวพองนาลูกลายมองแล้วชวนให้เสียวสายเสียวสายและเสียวใจ น้องเอ๋ย ไม่มีแฟนสาวาจึงได้มาเที่ยวดีดิ่ง ดีดิ่งดิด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 เที่ยวดีดิ่งนุ่งกระโปรงสั้นจริงจนเห็นติ่งของแก้วตา น้องเอ๋ย น้องเอ๋ยน้องนั้นเกิดมาพันปลือน้องคนสื่อจึงงามจานหรือน้องเกิดมากลางวันตอนวันตรึงสองแสง หรือน้องเกิดขึ้นกันแจงสิบอาคำอันสุขใสน้องนั้นได้ใช่ไรตรึงโอราพันปี น้องส ว ผู้ตาปากจมูกยาวจึงผิดคราวสักคลายคราวแม้แต่สะดือของนางงามเหมือนอ่างทองคำน้องเอ๋ย สวมแฟชั่นเดินโชว์เกือบจะโชว์จำบักเห็นแล้วดังไอ้ยะพี่เกือบจะบ้าแล้วนะ น้องเอ๋ย น้องเอ๋ยน้องนั้นเกิดมาพันเนื้อน้องคนสื่อจึงงามจานหรือน้องเกิดมากลางวันตอนวันขึ้นสองแสง ตายแน่ขาดใจตายแน่แน่ที่มันแค่สุดกลั้นเหมือนจะกันดับดินจะสิ้นใจแล้วน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย น้องก็มีจัดแจงสุดภาพมันสุขใสน้องนั้นได้ใช้ลายตรึงอุราพันนี้ น้องเอ๋ย น้องเอ๋ยเสื้อของน้องนั้นก็ว่าเอาสองเท้าเราแพลมแพลมส่วนลางก็แย้มแย้มน้องอยู่ให้พี่ในช็อกตายช็อกตาย ขอบคุณครับมาฟังบทเพลงนี้ครับอวยพรกับชาวใต้และก็ชาวชูมูฟเอฟทุกชาติด้วยนะครับปรบมือกับชูมูฟอีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขออวยพรให้พี่น้องชาวใต้ทุกท่าน หน้าที่การงานให้ท่านทุกคนโชคดี สวนยางสวนปาล์มกาแฟได้ราคาดี ให้ร่ำให้รวยทุกปี อย่ามีละเพศภัยแผ่วผ่าน หน้าปลูกให้รุ่งอย่ารวนออกเลลาอวนได้มาเต็มบ้านทำสวนไรนาเป็นพัน ทำสวนไรนาพลันแต่เข้าทาไหลรำให้รวยไม่ตั้งตัวเศร้าเป้าโสดให้ทันได้โปรดมีแฟนสวยสวยรักกันละแต่งกันได้ด้วยรักกันละแต่งกันได้ด้วยให้มีเมียสวยมันนางสา ว ไทย พ่ออวยพรให้พี่น้องชาวใต้ทุกท่าน หน้าที่การงานให้ท่านทุกคนโชคดี สวนยาสวนปาล์มกาแฟได้ราคาดี ให้ร่ำรวยทุกปี อย่ามีละเพศภัยแผ่วพา นาทุ่งให้ลุงอย่ารุกออกเลลาผมมันได้มาตุกฟ้าทำสวนไรนาตุกทานอ่ะทำสวนไรนาตุกทานปลูกได้เท่าทานละให้ร่ำให้รวยแต่ดำตัวสาวเอาเบ้าโซดให้ทันลุงโรดละมีแฟนสวยสวยรักกันละไก่กันได้ด้วยรักกันละไก่กันได้ด้วยให้มีเมียสวยเหมือนนางสาว ไทย ขอบคุณครับถ้าคิดว่าโชว์นี้ช่วยปรบมือดังๆอีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ เดี๋ยวพบกับพิธีกรในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
มาดูโชว์สนุกสนุกกันต่อเลยจ้า ใครใจตู้บูเอ็ดบ้างขอเสียงดังๆหน่อย เจ้ สาวบางโพมันโก้จริงๆนะสาวบางโพมันโก้ สาวบางโพมันโก้จริงๆนะสาวบางโพมันโก้จริง โอ้โห โอ้โห บางโพ เจ้ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางแสนแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสนุกแต่มันนิดมันหนุกไม่เหมือนบางโพ อยู่บางเสือแล้วก็ว่าไม่อ่อนอยู่บางสอนหาคอนก็อยู่บางใหญ่แล้วก็ไปบางโพไม่เหมือนบางโพที่ละลูกไม่อ่อนนะ อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่บางแสนไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีก็เรียกกับแม่อยู่บางกรวยก็เรียกคนแถ้าจากแยกก็จะกลับบางโพ โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพ เชื่อ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยหนึ่งคิดถึงพี่นิดก็ดีข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปโรงงานร้องรำกันลั่นที่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียพนาทิ้งบ้านครึ่งโลกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆ ไหนใครใช้ทูมูฟเอ็ดบ้างนะขอเสียงสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เจ้า คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยหนึ่งคิดถึงพี่นิดก็ดีข้างบ้านบทพี่ชายยังไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียพนาทิ้งบ้านที่เคยโลกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันโกจริงๆนะ โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบางก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซอยก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ฟังกันต่อเลยจ้า เชื่อ ทำตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอแลแอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่สตอเบอแล